สวัสดีครับ มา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  สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ อ่ะมามาพอกันตัวเป็นๆแล้วตอนนี้ มาพอกันตัวเป็นๆแล้ว
เพิ่งมาถึงครับผม
อ่า อ่า อ่า
เดี๋ยวค่อย
อ่ามัวแต่อยู่ในไอ้ สายไล่สดกันผมเจดา
ครับพี่โอ้สวัสดีครับพี่
อ่าผมเจดา
ครับ
เสียชาติมานนท์ครับ
อ่า อ่า
ถึงมาฮอดครับ
มันจะมาฮอดจอดถึงครับ
ครับลูกสวัสดีครับ
ครับ
JO2 คือกันค่ะ
เดี๋ยวมีแนวมาโฮมบุญอยู่
อ่า ออกพยาบาลถึงโมงอ่ะ พี่ชาติ
ครับพี่
ออกพยาบาลถึงโมง
อ่าบ่ายสองโมงกว่าๆนี่แหละครับ
โอ้ขับรถเก่งกวน
ครับ
สี่สามชั่วโมงกว่า
เดี๋ยวสิโฮมโฮมบุญกับผู้ใดเนาะ อ๋อคุณหมอมาแล้ว
นี่เดี๋ยวกีฬาไปซื้อมาขึ้นรถอยู่เนี่ย
เอาคุณหมอสวัสดีครับ
อ่ามา
เพิ่งมาฮอดครับ อ๋ออยู่วัดเหรอครับ คุณหมอหน่อยถ่ายรูปกับน้องได้ครับ
ได้ค่ะ ได้ได้ได้
ครับ
อ๋อ อ๋ออัน
น้องเพื่อนอยู่ข้างเดี๋ยว
อ่ะ
ข้างเว้ยมันมายิ้ม
มามามา หันหน้ามาหันหน้ามา
ไปตัว
อ่ะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม